คิงไคอะไรกันครับเนี่ย โยนี่ก็เสียงฮอนโดซี่เป้ อยากดูบอลแบบสดจัดจัดชัดจริงๆ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ไป แอท ดี เอ็น ดี บี ที่เห็นในโลโก้ ก่อนบอลเตะเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้ดีลนี้โคตรโง่ ซื้อมาทำไมไม่มีประโยชน์ โดนเชลซีหลอกอีกแล้ว ไม่รู้จักจำแพงชิบหายตั้ง หกสิบห้า ล้านปอนด์ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า ตั้งแต่มาเล่นหน้าโคตรชอบเลย หลังวันโคสกอร์สะใจใส่เบรนท์ฟอร์ดได้ก็ไปติดเก่งซะแล้วอ่ะ ไม่กลับร่างเดิมอีกเลย เล่นดีจัด ค่าเฉลี่ยยิงประตูดีขึ้น หกถึงเจ็ด เท่า แถมยังมีส่วนร่วมกับเกม ไม่ได้โผล่มายิงอย่างเดียว เหมือนเอาร่างเมพสมัยอยู่กับเลเวอร์มาด้วยแล้วทำเป็นเล่นไป ไคแม่งแรงจัด สภาพร่างกายก็ดี ไม่เจ็บไม่ไข้จิตใจก็ยอดเยี่ยม เผลอๆเนี่ยปีซีซั่นลั่นได้ถึง สิบ ลูก อุดปากพวกสายแซะได้สนิทแน่ๆ พอช่วงเริ่มในสีเสื้อนี้ของไค แกโดนด่าชิบหายว่าเป็นดีลที่ล้มเหลว ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ไอ้ประตูกับแอสซิสต์เนี่ย นั่นมันของแถมจากไค เพราะสิ่งที่ไคจะมอบให้อาร์เซนอลมันมากคุณประโยชน์ทั้งสิ้น การทำทาง การดึงตัวประกบและเชื่อมเกม เข้าพื้นที่อันตรายทำได้หมดอะ เกม press ก็เป็นที่ยอมรับ ปรับนิดปรับหน่อย ยืนเกะกะฝั่งตรงข้ามได้ดีชะมัด อาร์เตต้าโคตรชื่นใจ ทีมทีมนี้ยิ่งความเข้าใจในทีมมีมากเท่าไหร่ ไคก็ยิ่งอันตรายเท่านั้น เซนบอลโคตรสุด ยิงบอลก็โคตรสุด คมจัดอัตโนมัติ ไคคือตัวสร้างสมดุลให้กับบอลดุดันวันนี้ของอาร์เซนอล ตอนแรกหลายคนบอกว่าไม่คุ้ม ตอนนี้แม่งอย่างกับโทมัสมุลเลอร์ในเวอร์ชั่นตัวสูง อยากดูไคลงเล่นแบบสดจัดชัดจริง ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ไป แอท ดี เอ็น ดี บี ก่อนบอลเตะเดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้